ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่นะครับ คือ Blox Fruits อัปเดต18 นะครับ ผมเห็นในหน้านี้มานานแล้ว ผมเลยอยากลองเล่นดูนะครับทุกคน พอผมเข้าเกมมานะฮะ มันก็เป็นอย่างนี้ฮะทุกคน สุดยอด คืออะไรไม่รู้ พอละจบละแค่นี้แหละหยอกหยอกหยอกนะครับทุกคนก็ ผมก็พยายามหาทางเข้านะครับว่ามันเข้ายังไงนะทุกคน หมายถึงแบบเข้าไปเล่นนะทุกคน หาอยู่ตั้งนานนะครับ ว่าเข้าตรงไหนอ๋อผมเจอแล้วครับทุกคน เห็นทุกคนตรงกระจกไหมนี่ไง ผมทำได้แล้วครับทุกคน โอเคอ่ะ คราวนี้ผมก็มั่วอีกแล้วนะครับทุกคน จนผมได้เดินไปสักทีนะครับ โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินมี โอเคโอเค อันนี้มันจะโดนไหมโอเคไม่โดน อันนี้เดินไปชิวๆเลยนะครับทุกคน ลูกบอลโอเคกระโดด จึ๊บโอเคจึ๊บ อ้าวตกแตกกระแบกไก่เลยครับทุกคน กระโดดลูกบอลหนึ่งสองเอือตกอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สองสามโอเคสี่ห้าโอเคผ่านแล้วครับทุกคน ต่อไปอันนี้นะฮะโอเคอ้าวเฮ้ย โอเคสงสัยผมจะเดินไปเหยียบสีม่วงนะครับทุกคน อุ้ยเอ้า ตายอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งหนึ่ง สอง สามอุ้ย ผมยังไม่ได้เหยียบเลย คืออ้าว ผมหัวร้อนแล้วทำยังไงเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เออแต่ ตกเลย เอาใหม่เอาใหม่ จุ๊บโอเคเอาเฮ้ย ผมยังไม่โดนเลย โอเคเอา อะไรวะเนี่ย จนผมกระโดดนะครับที่กระโดดของผมนั้นค้างไปเลยนะอุ้ย เปิดโปรครับเปิดโปร เขาเรียกว่าการเปิดโปรฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน